สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านของเหล่า fatty acid ฉันชื่อหนูอิม น่ารัก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เดี๋ยวฉันจะพาไปแนะนำสมาชิกในชนเผ่าของเรากันนะคะ ไปดูกันเลย เย้ ชนเผ่าของเรามีประชากรเยอะมาก ประชากรของเราจะมีโครงสร้างเป็นสายยาวจากคาร์บอน 12-24 คาร์บอน คนส่วนใหญ่มักจะมีโครงสร้างของคาร์บอนเป็นพันธะคู่ เขามักจะอยู่ในโซนสีเขียวในเขตชุมชน และอีกกลุ่มหนึ่งจะอยู่ในโซนสีแดงเป็นพวกพันธะเดี่ยว พวกเขาจะมีรูปแบบของสายคาร์บอนที่เหมือนกันก็คือ CH3 CH2N COOH หมู่บ้านของเราจะมีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่ง ซึ่งโรงงานจะเป็นโรงงานคัดแยกประเภทของ fatty acid นะคะ แล้วเราจะคัดแยกกันยังไงล่ะ งั้นตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ กรดไขมันอิ่มตัว เป็นกรดไขมันที่มีคาร์บอนอะตอมเรียงตัวกันเป็นสายยาวตรง ยึดกันด้วยพันธะเดี่ยว กรดไขมันส่วนใหญ่จะมีเลขคู่ มีคาร์บอนตั้งแต่ 16 ถึง 18 คาร์บอน มีสูตรทั่วไปคือ CnH2n+1 COOH เช่น กรดปาล์มิติก มีคาร์บอน 16 ตัว พบมากที่สุดในธรรมชาติ คาร์บอน 8-14 จะพบในนมวัวและนมของสัตว์เคี้ยวเอื้อง คาร์บอน 20-28 จะพบในสมองและไข อีกประเภทหนึ่งคือกรดไขมันไม่อิ่มตัว เป็นกรดไขมันที่มีคาร์บอนต่อกันเป็นสายยาว และมีพันธะคู่อย่างน้อย1ตำแหน่งในโมเลกุล ตรงตำแหน่งพันธะคู่จะเกิดการหักมุมของสายไฮโดรคาร์บอนประมาณ 30 องศา ตำแหน่งของพันธะคู่ของกรดไขมันไม่อิ่มตัวจะมีโครงสร้าง2แบบคือ ซิสกับทรานส์ โดยส่วนใหญ่กรดไขมันไม่อิ่มตัวจะมีพันธะคู่ในรูปแบบของซิส อย่างที่เห็นในรูปกันนะคะ เย้ เป็นยังไงบ้างคะ การชมโรงงานของเรา สวยงามฟรุ้งฟริ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวมากไหมคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หนูอิ่มรักทุกคนจุ๊บจุ๊บ